เอ่อสวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่สิบเจ็ด ผม ไปทุกวันเลย ออกไปก็ไปเผื่อไปตามหาแม่นัท ชื่อกระต่าย ชื่อเล่นต่าย คนเพชรบุรีบ้านพงเข้อำเภอท่ายางเขาเรียกอีใต้ อีใต้พูดแบบนี้ ก็ถ้าโทรไปก็จะอยู่นราธิวาสมีผัวเป็นแขก ผัวชื่อไอชิด ไอชิดแบบนี้เนี่ย เอ่อ ติดตั้ง Dictionary หลายเล่มเลย ยุ่งไปหมดเลย พอจะใช้ ใช้ตรงไหนนะ Q star dict อะไรเนี่ยเหรอ พอพิมพ์คำว่าชิดไปแล้วมันจะเจอแบบนี้เนี่ย หัวอีตายเนี่ยมีจิตติ จิตกิตติจิต ชนตอชะตาชาติชิชิงอะไรเนี่ย ก็ตกลงใช้ Dictionary ใช้ Q star dict Q Q มันเป็นตัวไอ้เนี่ย เป็นตัว driver ชนิดหนึ่ง ออก เดี๋ยวปิด Dictionary ก่อน แล้วก็ติดตั้งหลายอย่าง ยุ่งเหยิงไปหมดเลย Q star dict เพราะว่า star dict จริงๆ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ แก้มันแก้ไม่ตก สามจุดศูนย์เจ็ด ของอะไรฮุงเชงเนี่ย ใช้ใช้ไปแป๊บเดียวดับเลยเนี่ย พิมพ์พิมพ์อะไรต่อไปเนี่ย เห็นไหมดับฟุบไปเลย ก็เลยไม่ไม่ได้ใช้ อันนี้ใช้ดี Golden Dict อันนี้พิมพ์คำว่า แต๋ว ไม่มี แต๋วจะให้เครื่องราชนะ อุงอิง เอ๋ง <laughs> ใครพูดว่าติดเก่ง ไม่มี เออ Golden Dict น่าจะเปิดไอ้นี่ให้ เรื่องเริ่มไร้สาระ ก็ แล้วก็ ติดสารพัด Dictionary เลยเนี่ย ของที่พี่ทักกะบาลีโปรเจกต์ แล้วก็ Dictionary ของ ของไอ้เนี่ย จีโนมี จีโนมีดิกก็ติดตั้งเนี่ย แต่ยังไม่ได้ใส่นั่นใส่ไม่เป็น ก็เลยทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ เวลาเหลือก็รีบ ไปดาวน์โหลดไอ้นี่มา ทำไอ้ที่มันหายไปให้เต็ม ใช้มือถือดาวน์โหลดแป๊บเดียวเลย ผมทำอย่างเงี้ยเนี่ย e ขีด p แต่ว่าใช้มือถือดาวน์โหลดนะ e ขีด ที่ p ทักกะ อ๋อเขาตามหาทิตยาธรกัน ทิตยาธรเขานั่งสมาธิได้จะไปต้องไปตามหาเขาทำไมเขาดีกว่าเราอีก เป็นแม่ชีมีญาณอย่างรู้ ไม่ได้สอนละเอียดนะเดี๋ยว อ๋ออยู่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ในตอนแรกผมจะ สามจุดหนึ่งสาม แล้ว มีเสียงลอยมาจากไหนไม่รู้ให้ถอยไปสามเวอร์ชันผมก็ถอยไป สามจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยถอยอย่างเงี้ยแล้วก็ดาวน์โหลดกด ดาวน์โหลดไป มันก็คงมาลงที่ดาวน์โหลดอะ กดเซฟ มันมีอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย อี ที พี ตะกะสาม เพราะผมดาวน์โหลด แต่ว่าดาวน์โหลดด้วยมือถือใช้เวลารวดเร็วมากเลย เสร็จ แล้วก็เอามา extract ไฟล์ ปิดตรงนี้ไป ไปที่ ที่ดาวน์โหลดใช่ไหม เนี่ย สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหก เนี่ย พอ extract ไฟล์ เปิดด้วย เปิดด้วยตัวนี้มั้ง Archive Manager เนี่ย extract ไปไว้ที่ Home ทำเหมือนกับไอเนี่ย เอ่อ เหมือนกับ Sasgit อ่ะ มันถ้ามันมีเปลือกตรงนี้หุ้มเนี่ย มันก็จะไม่ไปตีกัน เราก็กำหนด กำหนดไปที่ Home อย่างเงี้ย Home ปุ๊บ เขาก็จะมาสร้าง อี ที พี ตะกะ นี่เท่าไหร่รู้ไหม หนึ่งจุดแปด หนึ่งพันแปดร้อย เมกะไบต์อ่ะ หนึ่งจุดแปด กิกะไบต์อ่ะ โอ้โห มันใหญ่มากเลย <laughs> ลอง ลองไปดูที่ Home นะ E ที่ E ที่ พี ทกะ Property ดู หนึ่งจุดแปด จี บี เห็นป่ะ เวลาใช้งานก็ กด execute ตัวนี้ กดคลิกเมาส์สองครั้ง แล้วก็รอ ปิดตรงนี้รอเลย เหมือนกันทุกอย่างเลย เหมือนกับไอ้ มาแล้ว แล้วพิมพ์คำว่า อันนี้ของวัดบวรนิเวศเนี่ย ไม่ใช่เลยต้องพิมพ์คำว่าไอ้เหี้ย เพราะว่า พระเขาไม่ได้ด่า เขาพระเลี่ยงใช้คำว่าเหี้ยแทน แต่ชาวบ้านชาวบ้านลองใช้คำว่าไอ้เหี้ย มันไม่เต็มใจหาให้นะ นี่มันกำลังค้นอยู่ ไม่มีนะ มันหยาบคายไป มาแล้ว ถ่ายลักษณะเหี้ย เอาคำว่าทายลักษณะเหี้ยดีกว่าได้ไม่ไปเข้าใคร อยู่อันที่เก้า ทายลักษณะโคลักษณะแพะลักษณะไก่ลักษณะนกกระทาลักษณะเหี้ย มันตายไปแล้วมุกเก่านะเออตายหรือไม่ตายก็ไม่เป็นไรนี่ทด ทดสอบไปนี่ดู Dictionary นะ ก็ใช้งานได้ดีมากเลย ทำงานในแบบออฟไลน์นะ เพราะว่ามัน หนึ่งจุดแปด เนี่ยเราไปอยู่ในป่าในเขาเราไม่ไม่ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็เนี่ยค้นหาข้อมูลแล้วก็เรียนหนังสือพระไตรปิฎก เรียนได้ มีพจนานุกรมมีอะไรให้เสร็จเลย ถ้าตามหาอาทิตยาธรที่บอกเขาชื่อติ๊ดใช่ไหม เอาพิมพ์คำว่าติ๊ดลงไปแล้วค้น นี่ เจอเลยรายการแรก เรามีอุเบกขาอยู่ดีสติสัมปชัญญะบรรลุ ญาณเห็นป่ะ บอกแล้วว่าไม่ต้องไปเป็นห่วงแล้วหรอก เรานี่ที่แย่ จะจับได้อย่างเดียวก็คือวางยาไปในอาหารแล้วเผลอกินเข้าไป หลับ แล้วก็จับ เมื่อวานเห็นรถสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์วิ่งมาจากต่างจังหวัด สี่ห้า คัน วิ่งมาจากทางเมืองกาญหรือเปล่า ทางหัวหินทางอะไรก็สุดที่จะเดานะ แต่วิ่งผ่านหน้าผมไป ทางศูนย์ราชการนะ แต่ ตัวสำนักวิจัยจุฬาภรณ์ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่เลยไปหน่อย อาจจะโดนยึดโดนอะไรมีอันเป็นไปแล้วก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน เอาจบการสาธิตแค่นี้